สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับกลางวันวันนี้นะคะ วันไหนที่ถ่ายตอนกลางวันชินบีจะไม่อยู่ เพราะชินบีไปโรงเรียนค่ะ วันนี้นะคะแม่ตั๊กก็จะมากินโกโก้ครันช์นะคะ แล้วก็ซีเรียลกับนมค่ะ เพราะว่าขี้เกียจทำกับข้าวกลางวันกินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าซีเรียลรสนี้ รสนี้ หรือว่ารสนี้ อันไหนอร่อยนะคะ เดี๋ยวดูทีละรสเลย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่ถ้วยแล้วกินกันเลยค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเทนมใส่กันดีกว่า หกหมดเลย เพิ่มนะคะ เพิ่ม กรอบมาก ซีเรียลโกโก้ครันช์กรอบมาก หมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยค่ะน้องๆ เพราะว่าซีเรียลโกโก้ครันช์ของชินบีอร่อยมาก นี่เป็นของชินบีนะ แต่ว่าแม่แอบเอามากินค่ะ ชินบีเลิกเรียนกลับมาต้องถามหาแน่ๆเลย รสนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะ เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ อร่อยมากเลย มีน่าล่ะชินบีซื้อกินทุกวันเลยนะคะ อร่อยจริงๆนะ ยิ่งกินกับนมนะคะ อร่อยมากแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยค่ะน้องๆ อยากให้แม่ตั๊กกินอะไรตอนกลางวันให้ดู อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ เมื่อวานนี้มีคอมเมนต์อยากให้แม่ตั๊กกับชินบีกินมาม่าเผ็ดเกาหลี เดี๋ยวจะไปซื้อมานะคะ ยังไม่ได้ซื้อก็เลยยังไม่ได้กินให้ดูนะ เดี๋ยวจะรีบทำคลิปให้นะคะ ใครอยากให้เรากินอะไรคอมเมนต์บอกเลยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย